สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอประจักษ์ศิลปาคมสามตำบลสี่สิบเอ็ดหมู่บ้านที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมีการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเขตอำเภอประจักษ์ศิลปาคมหรือสอบจ.อุดรธานีโปรดเลือกนายกิติศักดิ์สิริคลังเจริญรุ่งหรือต้นคู่แผ่นดินเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ เป็นสอบจ.อุดรธานีเขตอำเภอประจักษ์ประจักษ์ศิลปาคมเข้าคูหากาเบอร์สี่เลือกกิติศักดิ์สิริคลังเจริญรุ่งเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ก่อนเดินทางไกล แวะไหว้พระธาตุเจดีย์บ้านเรามากมีสิ่งดีๆไม่มีในปาน
เลือกคนดีมีผลงานทำงานเพื่อประชาชนคนบ้านเรา ขอโอกาสเพื่อลงมือทำทำงานเป็นเห็นปัญหามุ่งมั่นพัฒนาบ้านเกิดเลือกกิติศักดิ์สิริคลังเจริญรุ่งเบอร์สี่หรือรู้จักในนามต้นคู่แผ่นดินโปรดเลือกนายกิติศักดิ์สิริคลังเจริญรุ่งเป็นสอบจ.อุดรธานีเขตอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
บุญคนสานำมา บอกข่าวหนุ่มสาวผู้เฒ่านำมาบอกเล่ากุศลมากมีทุกปีส่งน้ำหลวง
เลือกกิติศักดิ์เบอร์สี่เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้พัฒนาความก้าวหน้าไปด้วยกันอย่าลืมหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้าคูหากาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ร่วมใจศรัทธาไปร่วมทำบุญส่งน้ำหลวงปู่กำหัวใจชุ่มฉ่ำสบายอุราสิบห้าค่ำวันวิสาขบูชาไปร่วมมุทิตาเถิดพวกเราชาวไทย